รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Awaycation เนี่ยมาเชียงใหม่เที่ยวนี้เนี่ยโอ้โหหลากหลายมาก อย่างวันนี้เนี่ยนะคะเป็น City Hotel อีกโรงแรมหนึ่งที่พูดเลยว่าทำเลเนี่ยทุกคนจะต้องชอบ เพราะว่าใครจะคิดว่ามาเชียงใหม่ห่างจากสนามบินไม่ถึง 10 นาที จะเดินไป ถนนคนเดินวัวลาย 5 นาที เดินไปถนนคนเดินประตูท่าแพ 10 นาที เดินไปหาวัดรอบๆ ตรงนี้ประมาณ 10 นาที เรียกว่าใกล้หมด วันนี้ต้องตามเรามาเช็คอินที่นี่ค่ะ SmileLanna Hotel ค่ะ เป็นโรงแรมที่พูดเลยว่าทำเลนี่เยี่ยมยุทธมาก ทิพยประกันภัย สายการบินไทยแอร์เอเชีย Oasis Spa Thailand นอกจาก location จะเป็นเลิศแล้วเนี่ยนะคะ โรงแรมนี้เนี่ยการตกแต่งนี่เขาตกแต่งแบบล้านนาเลยค่ะ ด้านนอกนี่มีหลองข้าวนะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ มี นาด้วย ปลูกข้าวเนี่ยปลูกข้าวจริง ๆ ด้วยนะ ข้าวจริง ๆ ด้วยค่ะ เรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ก็จริงแต่บรรยากาศยังเต็มไปด้วยบรรยากาศแบบล้านนา อย่างเช่นภาพของภาพเขียนที่เขาใช้ตกแต่งตามห้องต่างๆ ตามมุมต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีความแบบ ล้านนาเชียงใหม่ ถือว่า mood นี่แบบสบายๆ อย่างมุมที่เรานั่งเนี่ยเป็นล็อบบี้ของโรงแรมเนาะไม่ได้ใหญ่โตแต่ก็ไม่เล็กนะ แต่มีความแบบสบายๆค่ะ เข้ามามุมนู้นก็จะมีโบรชัวร์มีหนังสือให้อ่าน ซึ่งถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวมาแล้วจะไปเที่ยวตามมุมต่างๆของเชียงใหม่อะไรเงี้ยก็สามารถสอบถามน้องๆที่อยู่ข้างหลังนี้ได้ ให้คำแนะนำได้ แล้วก็ที่นี่เขาก็มีรถตู้อะไรด้วยเนาะเผื่อใครจะแบบเช่าไปแม่ริมหรือจะอะไรเงี้ยเขาก็มีให้บริการเหมือนกันค่ะ โอ้ยบรรยากาศในโรงแรมเนี้ยถึงจะเป็นโรงแรมอยู่กลางเมืองเชียงใหม่นะคะ แต่ว่ารอบๆเนี่ยเขายังคงความเขียวต้นไม้มะพร้าวยังมีเลย คิดว่าอยู่สมุยบางทีเนี่ยมะพร้าวข้างสระน้ำอะไรเงี้ยแต่ตามหน้าห้องเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งด้านหน้าอาคารหน้าล็อบบี้อะไรเงี้ยเขาจะติดป้ายเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ให้รู้ว่าอันนี้คือต้นอะไร อย่างนั้นเข็มเศรษฐี อันนี้ลิ้นจี่บางคนเคยกินแต่ลิ้นจี่ไม่เคยเห็นลูกใช่ไหม เขาก็ทำเป็นสแกน QR ให้เพื่อที่จะบอกว่า อ๋อ ไอ้นี่คือลิชชี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็จะบอก มุมนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยในโรงแรมเขามีติดแบบ เป็นยี่เป็งเป็นโคมยี่เป็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วเลยรอบๆโรงแรมเพราะว่าเขาบอกเขาติดไว้อย่างเงี้ยเผื่อแบบเป็นช่วงแบบเทศกาลงานบุญหรืออาจจะเป็นเพราะว่าใกล้ลอยกระทงเราก็ไม่รู้นะก็เลยจะมีแบบอย่างเงี้ยติดอยู่ทั่วโรงแรมเลยค่ะเป็นสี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 สวยมากเลยค่ะตรงด้านหน้านี่เลยค่ะก็จะมีโถน้ำด้วยเขาบอกคนสมัยก่อนเนี่ยเนาะมีโถน้ำอย่างเงี้ยตั้งอยู่หน้าบ้านใครไปใครมาเอากินน้ำก่อนก็เนี่ยใช้ขันตักแล้วก็กินอะไรเงี้ยโรงแรม Smile ล้านนาไงเขาอยากให้เห็นความเป็นล้านนาแล้วก็ Smile ก็คือเป็นเหมือนคอนเซปต์ของเขาเขาอยากให้คนเข้ามาแล้วแบบยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อว่า Smile ล้านนาค่ะ โอ้โหแดดแบบสวยเลยค่ะยิ่งตัดกับตรงนี้นะเป็น นาข้าวซึ่งเขาก็ปลูกอย่างนี้ตลอดนะด้านข้างสระน้ำแล้วก็ด้านหน้าโรงแรมซึ่งมันก็จะเขียวเลยค่ะมันก็ไล่ไปตามฤดูนะฤดูไหนที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วมันก็อาจจะลงใหม่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเดี๋ยวคนมาช่วงอื่นแล้วเอ๊ะไม่เห็นเขียวเลยอะไรอย่างนี้ก็ลองมาดูค่ะด้านหลังเราเป็นหลองข้าวค่ะเป็นเหมือนยุ้งข้าวเนอะเขาเก็บข้าวอะไรเงี้ยเขาแต่ว่าไม่ได้เป็นหลองละ เขาก็เอามาทำเป็นบาร์ เป็นบาร์แล้วก็สามารถนั่งชิลอะไรอย่างนี้ได้แต่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าช่วงบ่าย2ถึงบ่าย4เนี่ยเป็น happy hour ค่ะเขาก็จะมีผลไม้มีเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ตั้งไว้ให้แขกทุกคนในโรงแรมสามารถมาใช้บริการได้นะคะก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยรวมถึงใครจะเล่นน้องเล่นน้ำผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะโอ้โหนี่เราเดินขึ้นมาบนชั้น2ของหลองข้าวเนาะเราจะเห็นอีกมุมหนึ่งของโรงแรมค่ะมองลงไปนี่เห็นทุ่งนาเขียวเลยนะฤดูนี้แต่สระน้ำที่เห็นค่ะเป็นสระน้ำแร่เนาะแล้วมีระบบแรงดันน้ำแบบเจ็ตแล้วก็จากุซซี่ด้วยเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงทุ่มนะคะถ้าใครจะลงไปที่สระน้ำแร่นี้ค่ะ ที่นี่เขามียิมด้วยนะขนาดเป็นโรงแรมที่ไซส์แบบ60กว่าห้องเนาะแต่มียิมด้วยไม่ได้เป็นห้องใหญ่นะยิมบางที่คือแบบว่า ห้องใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเล่นน้อยอันนี้จัดว่าพอดีพอดีก็แล้วกันแต่เครื่องเล่นคือแน่นมาก อันส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องอาหารเขาเนอะเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รวมอยู่ที่นี่ด้านบนก็จะเป็นห้องประชุมด้วยที่จริงห้องประชุมเนี่ยเขาจะมีห้องประชุมเล็กเนอะอยู่ฝั่งนู้นใกล้ๆกับคาเฟ่แล้วก็ห้องประชุมใหญ่ค่ะที่อยู่ด้านบนของอันนี้เลยก็เผื่อใครมาเป็นกรุ๊ปมาเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถใช้พื้นที่ของเขาได้ค่ะ ก็เห็นรอบๆกันแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูห้องกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าห้องเขานี่ก็ข่าวว่าแต่งแบบล้านนาล้านนาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะน่าพักหรือเปล่า เราเห็นบรรยากาศรวมๆของที่นี่กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูห้องเขาดีกว่าว่าใน63ห้อง3 room type ของ Smile ล้านนาเนี่ยจะน่าพักแค่ไหนก็เดี๋ยวแบบแรกที่เราไปดูเป็น Deluxe ไปเดี๋ยวขึ้นบันไดไปดูกันค่ะ นี่วิธีเช็คว่าห้องไหนมีลูกค้าไม่มีลูกค้า อันนี้มีใช่ป่ะจ๊ะอ้อย อันนี้คือมีลูกค้า เพราะฉะนั้น <laughs> จะสังเกตว่าที่เนี่ยห้อยไว้ทุกห้องคือห้องขายดีมาก <laughs> ห้องเกือบเต็มใช่ไหมห้องเกือบเต็มขายดีมากที่นี่ เข้ามาดูกันเลยค่ะ ห้องแบบ deluxe ของเขานี่ก่อนอื่นดูอันนี้เลยน่ารักอ่ะ เพราะว่าแนวการแต่งห้องเขาจะเป็นแบบล้านนานะ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยทุกอย่างก็จะแบบว่าเหมือนประดับตกแต่งแบบแนวล้านนาล้านนารวมถึงอันนี้ด้วย อันนี้เนี่ยถ้าอย่าเพิ่งมาทำความสะอาดเนาะแขวนเอาไว้หน้าห้องค่ะ Do not disturb ส่วนนี้ก่อนเลยพอเข้ามาเขาอยู่ด้านหน้าเลยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปลือยๆเนาะใส่ของด้านบนได้นะคะเผื่อใครอยู่หลายวันเอาของออกมาแขวนเขวนอะไรได้มี bathrobe มีร่มมี slipper ให้ไดร์เป่าผมนะคะ อยู่นี่ ไฟฉายมีให้นะคะ สังเกตว่าโรงแรมที่เชียงใหม่เนี่ยมีไฟฉายให้ทุกที่เลย ห้องน้ำอยู่นี้ประตูเขาจะเป็นประตูแบบเห็นไหมแบบเหนือๆหน่อย แยกโซน shower ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปิดตรงนี้ลงได้ ถ้าสมมติว่าแบบเขินอายนี่ <laughs> เอาลงมา อันนี้ เอาไว้แขวนใช้ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวเสร็จหรือจะ อยากจะเปลี่ยนปุ๊บเอาผ้า drop ไว้ในตะกร้าเขามีตะกร้าวางให้มาดูการตกแต่งห้องค่ะ อย่างที่บอกไปเนาะล้านนาก็ล้านนากับทุกอย่างหมอนค่ะ เห็นไหมนี่ผ้าคลุมสวยมากเป็นแนวแบบว่าเหมือนชายกระโปรงแบบชุดแบบชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงเนี้ยหัวเตียงแต่งไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปปะกับห้องไหน อย่างห้องนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นไม้แกะสลักเนาะก็ไม่ได้แกะสลักซะทีเดียวเหมือนแบบเอามาต่อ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 กันซึ่งสวยเลยก็มีสไตล์ไปอีกเนาะอันนี้เป็นมินิบาร์ย่อมๆเนาะมีชากาแฟให้นะคะ มีโซฟาให้นิดนึงนะคะเผื่อแบบใครอยากจะนั่งบ่ายๆเนาะจิบกาแฟไปอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้เราว่าจริงๆมุมเนี้ยสามารถทำเป็น extra bed ได้เลยนะ เพราะมันค่อนข้างกว้างพอสมควรเนาะมีโต๊ะทำงานค่ะแล้วก็สามารถใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ในเวลาเดียวกันอยู่มุมนู้นเลยเนาะอาหารถ้าใครอยากจะสั่งเขาก็จะมีเมนูให้สำหรับห้อง deluxe เนี่ยนะคะที่อยู่บน2ตึกเนี่ยก็จะมีระเบียงมุมนี้ดีแล้วชอบเราว่าดีคือถ้าห้อง deluxe แล้วแบบมีมุมให้ชิลอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะดีกว่าคือห้องที่มันมีระเบียงอ่ะมันจะดีไงตรงที่แบบมันไม่ได้ปิดแค่ตรงห้องแล้วมองชมวิวจากในกระจกอ่ะแต่เราสามารถออกมาสูดอากาศแล้วก็ ฟังเสียงเนี่ยเขามีน้ำพุด้วยเห็นไหมแต่เดี๋ยวไปดูอีก room type หนึ่งเนาะอีกห้องหนึ่งซึ่งอันนี้ข่าวว่าเขาแต่งไว้สำหรับคู่ฮันนีมูนพอดีจะมีคู่ฮันนีมูนเช็คอินพอดีเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวมาดูอีก room type หนึ่งค่ะ อันนี้เป็น Grand Deluxe นะคะ ซึ่งจะอยู่ชั้นล่างเนาะ สามารถเดินเข้าจากข้างหน้าได้เลย แล้วก็คือข้างบนมันจะมีระเบียงใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบเดินเข้ามาแล้วมีมุมด้านหน้าให้นั่งชิลได้เลย มีเก้าอี้อย่างนี้เหมือนกัน แต่ เมื่อกี้ถ้ามีอย่างนี้คืออะไรนะ มีแขกใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีแขกแล้วมีดอกกุหลาบด้วย เขามาฮันนีมูน ขอให้รู้ไว้ก็คืออันนี้เป็นเซตของแขกที่มาฮันนีมูน ดังนั้นการตกแต่งในห้องก็จะเป็น mood ของการฮันนีมูน แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีแบบ anniversary birthday หรืออะไรใดๆก็ตามสามารถแจ้งโรงแรมค่ะ เขาก็จะคิดคอนเซปต์ให้อย่าง birthday ก็อาจจะมีลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยเปิดมาแล้วแบบลอยอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถบอกโรงแรมได้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวแขกเข้าจริงๆ ไม่ใช่เราฮันนีมูนนะแขกเดี๋ยวแขกเขาจะเข้ามาฮันนีมูนไปดูเขาแต่งห้องรอไว้ละ โอ้โห เข้ามาก็ ห้องที่เนี่ยขนาดไซส์กำลังพอดีพอดีแบบเป็น city hotel อะเนาะก็โอเคนะ เราก็ชอบแบบเนี้ยก็คือพอดีพอดีอย่างประตูอย่างเงี้ยก็ยังมีกระจกสีแต่งมาเป็นเจาะช่องเล็กๆเล็กๆซึ่งแบบว่าก็ฟรีสไตล์ดีไม่ต้องแบบใส่สีอะไรที่มันแบบเหมือนกัน เข้ามาตรงมุมนี้นี่จะเหมือนห้อง deluxe นะคะ ก็จะมีแบบโซฟานิดนึง สามารถนั่งชิลได้ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนผ้าล้านนา ผ้าทอมืออะไรอย่างเงี้ยที่ใส่กรอบเอาไว้เป็นโต๊ะทำงานค่ะมินิบาร์เช่นกันเนอะอย่างที่บอกไปว่ามินิบาร์ฟรีอยู่แล้วอ๋อลืมบอกมี kettle ให้ด้วยนี่ อ่ะมาดูกันสำหรับนี่ วันนี้แขกจะเข้าแล้วแขกฮันนีมูน หงส์ต้องมา <laughs> เบิกตัวหงส์ค่ะ ดอกกุหลาบก็ต้องมานอกจากหงส์แล้ว นี่เห็นไหมคะ แต่เราอะชอบอันนี้ไอ้ผ้าเซตนี้ของเขาเนี่ย กับหมอนอันเนี้ยมันแบบดูแบบชาวเขาชาวเขาอ่ะมันแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ชอบก็จะเป็นแนวแบบ นี่ นี่วางกระเป๋านะคะ ตอนแรกแบบเอ๊ะคนเอ๊ะวางกระเป๋าไหนดีนะอะไรอย่างงี้วางกระเป๋าได้ตรงนี้ อันนี้ก็เผื่อจะใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่งก็ได้เหมือนกันหรือจะ ใส่รองเท้าได้ มาดูห้องน้ำค่ะ เพราะว่าเป็นคู่ฮันนีมูนเนาะ bathtub ก็ต้องโรยไปด้วย กลีบกุหลาบค่ะถ้าเป็น Grand Deluxe เนี่ยเขาจะมี bathtub ให้ทุกห้องเนาะแล้วก็ลามไปยันนี่เลยนะ <laughs> กลีบกุหลาบต้องมา shower ก็จะแยกนะคะ สังเกตว่าไอ้กระเบื้องข้างหลังนี้ก็จะเป็นคนละสีและ Deluxe จะเป็นสีฟ้านะอันนี้จะเป็นสีแบบหลากหลายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น sink ค่ะ ซึ่ง ถ้าเป็น Grand Deluxe ห้องน้ำก็จะ กว้างกว่านิดนึง เพราะว่ามันมีต้องบรรจุ bathtub ไว้ด้วย อ๋อ นี่มีตรงนี้เดี๋ยวเปิดดูหน่อย Bathrobe เขามีกุหลาบ ก็อันนี้เป็น2 room type ค่ะสำหรับแขกที่จะมาพักที่ Smile Lanna เนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าล้านนา ดังนั้นเข้ามาแล้วก็จะได้ mood ของความล้านนาล้านนาค่ะ เป็น2 room type อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้ค่ะ
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริง ๆ นะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัย คุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
กาญจนาหงษ์ทองชวนทุกคนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ เราจะจัดทริปแบบนี้บ่อยๆ เช่นเดือนตุลาเนี่ยนะคะ เรามี 2 ทริปติดๆเลยค่ะ ไปดูแสงเหนือกันที่หมู่เกาะโลโฟเทนประเทศนอร์เวย์ค่ะ ก็บินเข้าออสโล จากนั้นไปดูแสงเหนือที่ทรอมโซซึ่งเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือเลย แล้วต่อจากนั้นเราก็เข้าไปที่เกาะโลโฟเทนนะคะ อันนี้เดินทาง 17 ถึง 26 ตุลาค่ะ เป็นเทศกาลของการดูแสงเหนือ เป็น season ของการดูแสงเหนือ แล้วปีนี้เขาพูดเลยนะคะว่าเป็นปีที่ the best ของการล่าแสงเหนือ เพราะฉะนั้นชวนทุกคนออกเดินทางไปด้วยกันค่ะ 17-26 ตุลาค่ะ อีกทริปหนึ่งค่ะ 27 ตุลาถึง 4 พฤศจิกายนนะคะ ทริปนี้เป็นทริปไปย่าติงกันค่ะ ประเทศจีนไม่ต้องทำวีซ่าแล้วนะคะ คนไทยไปเที่ยวประเทศจีน เพราะฉะนั้นสบายๆเลย แล้วไปช่วงที่ week ที่เราคัดสรรแล้วว่าเป็น week ที่ใบไม้เปลี่ยนสีแบบสวยมากๆ เพราะว่าเราไปทุกครั้งเราก็จะไปช่วงสัปดาห์นี้แหละค่ะ เป็น Golden Week ทั้งอุทยานนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองสีทองสวยมากๆค่ะ ก็ชวนทุกคนไปย่าติงกัน ย้ำอีกที 27 ตุลาถึง 4 พฤศจิกายนนะคะ ก็จะไปเจอทะเลสาบ 5 สี ทะเลสาบน้ำนม ทะเลสาบไข่มุก 3 ทะเลสาบที่อยู่ในเขตย่าติงที่ Amazing มากค่ะ จากนั้นนะคะช่วงต้นเดือนธันวาค่ะ 29 พฤศจิกาถึง 8 ธันวาเป็นทริป 3 สถานนะคะ อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน ใครที่สะสมประเทศพวกสถานสถานทั้งหลายไปด้วยกันกับเราค่ะ 3 สถานในทริปเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งปกติอ่ะมันจะจัดยากมากเลยเนื่องจากว่าแต่ละประเทศมันจะมีความยากเรื่องการเข้าเรื่องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรารวบตึงมาให้เลยค่ะ 3 สถานเลยทั้งอุซเบย์ทาจิก แล้วก็เติร์กไปด้วยกันได้นะคะ 29 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคมค่ะ เป็นช่วงวันหยุด long weekend พอดีเลยช่วงนั้น วันรัฐธรรมนูญแล้วก็วันพ่อด้วย เพราะฉะนั้นไปด้วยกันค่ะ จากนั้นทริปช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นทริปจอร์เจียค่ะ ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันที่ประเทศจอร์เจีย เดี๋ยววันเดินทางออกเป๊ะๆแล้วจะมาบอกทุกคนอีกทีนะคะว่าเป็นช่วงไหนแต่อย่างที่หลายคนรู้กันจอร์เจียเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่สวยมากมีภูเขาหิมะด้วย แล้วก็คนไทยไม่ต้องทำวีซ่าค่ะ เป็นประเทศเดียวที่คนไทยอยู่ได้ 365 วันเลยนะคะ ประเทศนี้ จากนั้นค่ะทริปช่วงสงกรานต์เราก็จะมีจัดไปมาชูปิกชูและโบลิเวียค่ะ เป็นทริปที่เราก็ตั้งใจแบบปั้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะที่จะแบบอยากจะจัดไปกัน ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสงกรานต์เลยนะคะ 15-20 เมษาค่ะ ใครอยากไป exotic ด้วยกันที่ประเทศเปรูประเทศโบลิเวียก็ไปด้วยกันไปดูลูกหลานชาวอินคา ไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างมาชูปิกชูกันค่ะ รวมถึงทะเลเกลือที่อูยูนี่ด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นทริปการเดินทางคร่าวๆ ช่วงนี้นะคะ ที่ถ้าใครอยากไปเที่ยวกับพี่การกาญจนาหงษ์ทองนะคะ ก็ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขึ้น LINE ติดต่อไว้ให้นะคะ ใครจะขอโปรแกรมก็ LINE Juicy Journey ได้ค่ะ หรือเบอร์โทรนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ โอ้โห ตอนนี้ใครไปเที่ยวยุโรป อเมริกาใต้ อเมริกากลางอะไรพวกนี้หรือแม้แต่อเมริกาเนาะ คือมิจฉาชีพข่าวนี้ชุกชุมมากโดยเฉพาะในฝรั่งเศสในยุโรปอะไรพวกนี้เนาะ เอาเป็นว่าใครไปเที่ยวแล้วอยาก safe safe นะคะ วันนี้อยากแนะนำอันนี้เลยกระเป๋ากันขโมยค่ะ เป็นเป้ เป็นกระเป๋าคาดอก เป็นกระเป๋าสะพายจาก Pacsafe นะคะ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากออสเตรเลียค่ะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจมากเรื่องการขโมยกันยังไง นี่ดูนะคะ มันมีหลายชั้น สมมุติว่าเราอันนี้เป็นแบบ ใบนี้เนี่ยเอามาเที่ยวด้วยตอนนี้เนาะมันจะเป็นคาดอกอย่างนี้ หรือจะสะพายข้างก็ได้ค่ะอย่างนี้อ่ะหลายคนบอกว่ากันขโมยยังไงหรอ มันก็เหมือนกระเป๋าสะพายทั่วไปอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าคนจะตัดใช่ไหมมิจฉาชีพบางประเทศนะ อย่างบราซิลเนี่ยเขาจะมีกรรไกรมาเนาะตัดชุบแล้วก็กระชากไปเลย แต่อันนี้ตัดไม่ขาดนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเสริมสแตนเลสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดเข้าไปมันก็จะไม่ขาด หรือถ้าจะกรีดใช่ป่ะคะมิจฉาชีพก็ไม่สามารถกรีดได้ค่ะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยเป็นตาข่ายอลูมิเนียมเนี่ยเปิดให้ดูนะคะ ข้างในเนี่ยเนื้อมันจะเป็น ข้างในจะเป็นอลูมิเนียม จับไปมันจะเป็นลวดๆตะข่ายตะข่าย เพราะฉะนั้นเวลาใช้กรีดเอาคัตเตอร์มากรีดหรือมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกรีดไม่เข้าเนาะ อันนี้กัน ส่วนเรื่องของการล้วงค่ะ ก็ยิ่งไม่ต้องกลัว เพราะว่าอันเนี้ยซิปล็อกหลายชั้นมาก นี่ล็อกแบบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าล็อกยังไง นี่ล็อกชั้นที่1ชั้นที่2แล้วตีมาตรงนี้เลย สมมติว่าอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมาล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งคือล็อกหลายชั้นมาก มิจฉาชีพงงพูดเลย แล้วมีช่องใส่พาสปอร์ตที่แบบแน่นหนามากนะคะ ตรงนี้ช่องใส่พาสปอร์ตจะอยู่ข้างในเห็นไหมคะ นี่ก็จะมีตรงนี้อีกทีหนึ่งหลายชั้นมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นแบบ Pacsafe เป็นกระเป๋าที่คนเดินทางจะไว้เนื้อเชื่อใจมาก หรืออย่างอันนี้ค่ะจะเป็นตัวล็อกที่ล็อกกับตัวโต๊ะได้ สมมติว่าเราวางกระเป๋าไว้แล้วเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรยังไง เราสามารถล็อกอันเนี้ยกับโต๊ะหรือกับที่นั่งกับอะไรได้ แต่ว่าไม่ได้มีแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีแบบนี้ด้วยสำหรับ Pacsafe แบบผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากสะพายอะไรเบาๆ ก็มีแบบนี้ด้วย แบบนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ อาจจะบางนิดนึง แต่ก็มันก็จะเบา อันนี้ใส่ได้แค่สมมติใส่พาสปอร์ตใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วแขวนข้างหน้าเนาะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนชอบกัน แต่ถ้าใครบอกว่าอยากใช้แค่กระเป๋าสตางค์ก็จะมีแบบนี้ค่ะ แบบกระเป๋าสตางค์ก็จะมี แบบนี้ด้วยเหมือนกัน แบบเป้ยิ่งดีเลยค่ะ ใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่อะไรได้ แต่ว่าวันมาทริปนี้ไม่ได้เอาเป้มาเอาแบบคาดอกมาเนาะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่แบบ Pacsafe เหมือนกันค่ะ อันนี้ห้อยได้กับกระเป๋าเกี่ยวไว้ข้างใน เวลาคนจะดึงไปก็ดึงไม่ได้ ก็ทั้งหมดนี้เป็น Pacsafe นะคะ ใครอยากเดินทางแบบ safe safe ไปกับ Pacsafe เลยค่ะ รับรองว่าสบายใจขึ้นเยอะสำหรับใครที่อยากได้ Pacsafe รุ่นต่างๆนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ หรือสอบถามมาได้ที่ add ไลน์นี้เลยค่ะ Juicy Journey นะคะ หรือว่าลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ที่นี่ค่ะ ทิพยประกันภัย สายการบินไทยแอร์เอเชีย Oasis Spa Thailand เราเข้ามาที่สมายล้านนาเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งที่เราเห็นเลยคือ เป็นโรงแรมก็จริงค่ะ แต่ว่ากลางเมืองเลยนะ แต่มีนาข้าวนี่ค่ะ ต้องถามจากคุณครูสมศรีเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณการ สวัสดีค่ะ
ค่ะเขียวไปหมดเลยค่ะ เป็นโรงแรมที่แบบต้นไม้ก็เยอะนะ
ค่ะ
เห็นป้ายเป้ยแนะนำแล้วก็มีนาข้าวด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มีโครงการหรือมีอะไรยังไงไหมอะคะ
นาข้าวนี่เป็นจิตวิญญาณ เป็นรากเหง้าของอาชีพของคนไทย
อืม
เป็นสิ่งที่ทำให้เราหวนระลึกถึงผู้มีพระคุณต่อชีวิตเราสองคน
อืม
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ซึ่ง
อันนี้เราเรียกโครงการอะไรนะคะ
โคกหนองนาโมเดลค่ะ
โคกหนองนาโมเดล
ค่ะ
คือเดิมทีตรงเนี้ยก็เป็นพื้นที่ธรรมดาในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
แต่เราเอายกนามไว้กลางเมือง
ใช่ค่ะ จนมีคนเขาก็บอกว่า
อืม
เอ๊ะ ง่าวขนาดเนาะ
อ่า
เขาบอกว่าที่ดินแบบนี้แต่เอามาปลูกนา แต่ว่าจริงๆแล้วเรามันรวยมาจากในหัวใจอะค่ะ
โอ
<laughs> เพราะว่า
้
คุณการเชื่อไหมคะน้องๆเนี่ยค่ะ ที่เป็นวัยรุ่นบางคนเนี่ยเขาถามว่าป้าครับนี่หญ้าอะไร
อ๋อ
เพราะว่าน้องยังไม่ทราบไงคะตอนที่เขายังไม่ตกรวงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้อืม อ่ะ
น้องก็ไม่ทราบ
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ปลุกเร้าให้คนเนี่ยค่ะ ได้เห็นคุณค่าของคำว่าข้าวกับอาชีพกระดูกสันหลังของแผ่นดินคือชาวนาค่ะ
อืม อืม อืมถ้าเขาอยากจะมีกิจกรรมร่วมแบบปลูกข้าวทำนาสามารถไหมคะ
ค่ะ ค่ะ สามารถค่ะ
เช่นช่วงไหนเราเกี่ยว
ก็มีการเชิญค่ะ แล้วก็ทำขวัญข้าวแบบชาวล้านนาเพื่อให้
อื
ทำรงในสิ่งที่เราลูกหลานควรทำได้อะค่ะ
ม
ค่ะ
อืมโอ้โฮถือว่าแบบว่า เนาะดีมากๆแล้วโครงการนี้เห็นคุณครูเล่าว่าช่วงโควิดนี่
ค่ะ รอด
ช่วยชีวิต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือตรงนี้เหมือนกับเป็นประตูเมืองเปิดไปสู่บนดอย
อืม
เพราะชีวิตคุณไพศาลเนี่ยก็คือเป็นคนบนดอยนะคะ
อืม
แล้วก็ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะ ได้ให้คุณไพศาลมาเล่าเรียน เพราะนั้นเนี่ยพอวันหนึ่งเนี่ยค่ะ
อืม
เราลืมตาอ้าปากได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ทำแบบนี้บนดอย
อ๋อ
แล้วก็ปลูกป่านะคะ แล้วก็ทำให้วันนี้เรามีน้ำที่จะเลี้ยง
ค่ะ
ชาวบ้านทั้งหมด1,000 กว่าหลังคาเรือน เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้
อืม
แล้วก็เหมือนที่พระองค์สอนว่า our loss is our gain
อืม
ขาดทุนคือกำไร
อืม
ถ้าความสุขเราเป็นความสุขฉับพลันนะคะ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปแปลเป็นเงินก่อนแล้วค่อยไป
อา
สร้างเป็นโลกธรรมอะค่ะ
อืม
คุณการคะมันเป็นความสุขจริงๆ
<chuckles>
แล้วก็เลยเราก็เลยเหมือนกับเป็นสิ่งที่ต้องการบอกว่า
ใช่ อืม
ลองมาดูลองมาทำแล้วเราจะรู้เลยว่า
อืม
ความสุขคือเราเราเป็นความสุขค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โฮนี่ส่วนนี้นี่ก็อยู่ในโรงแรมเหมือนกันใช่ไหมคะคุณคร
ใชู่ค่ะ Smile Lanna Coffee ค่ะ
อา เป็นร้าน
บริการทุกท่านเลยนะคะทั้งในโรงแรมแล้วก็ทุกท่านด้วยค่ะค่ะ
แขกนอกก็เข้ามาได้ แต่อยู่ข้างหน้าเราไม่ได้เป็น coffee นะคะอันนี้นี่อะไรคะคุณครู
ค่ะ อันนี้คืออะโวคาโดค่ะ
อืม
ช่วงนี้เราจะมีพันธุ์พื้นเมืองนะคะกับอีกพันธุ์หนึ่งคือพิงเคอร์ตัน
อืม อ
ซึ่งแบบว่าถ้าคุณการนี่ทานปุ๊บเนี่ยผิวจะสวยขึ้นมาเลยนะคะผลไม้
ื ม อันนี้จากไหนคะจากไหน
จากสวนบนดอยของเราเองค่ะเรียกว่าสวนสุยถังค่ะแล้วก็ผลไม้ชนิดนี้ค่ะมันปลอดยาฆ่าแมลง
อืม อาโอ๊ยอันนี้ดี
เพราะมันขึ้นบนที่สูงหนาว
อืม
ปลอดภัยค่ะค่ะเป็นผลไม้
อืม
signature ของที่นี่ใครมาก็ต้องดื่มค่ะ
นี่ค่ะตรงหน้านี้เลยเมนูที่คุณครูเขาแนะนำเนาะแต่ว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ยเมื่อกี้เราดูอาโวคาโดสดๆไปแล้ว
ค่ะ ค่ะจากตรงผลสดๆเนี่ยค่ะก็นำมาปั่นเป็นสมูทตี้
ค่ะ อ
อะโวคาโดที่เป็น
ื ม
signature ของที่นี่อะค่ะ
อา
ค่ะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำผึ้งค่ะ
มาแล้วต้องสั่ง นี่
พร้อมกับมีเค้ก
ค่ะ
หลากหลายรสชาตินะคะ
พวกเครื่องดื่มเนี่ยยังไม่หมดนะคะนี่เลยเขาบอกมาแล้วต้องสั่งแก้วนี้
ค่ะ ใช่ค่ะอเมริกาโน่ร้อนค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราคัดสรรปลูกเองนะคะแล้วก็พาชุมชนปลูกด้วยอะค่ะค่ะ
อืม ดีตรงนี้ดีตรงพาชุมชนปลูกด้วยอา
ค่ะ ค่ะพอดื่มแล้วเราจะรู้สึกว่าได้ดื่มด้วยแล้วก็ทำให้หัวใจชุ่มชื้นเพราะว่ามันกลับไปหมุนเวียนสู่ชุมชนค่ะ
อา อันนี้ดีอันนี้ดีไม่ได้มีแค่เฉพาะของหวานแล้วก็เครื่องดื่มนะคะนี่เลย
ค่ะ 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 à la carte นะคะมีทุกเมนูเลยค่ะ
อืม เยอะมาก
ค่ะ
เผื่อใครหิวๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มื้อกลางวันอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลยเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะคุณครู
ค่ะ ตั้งแต่ 8โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
ถ้าสมมุติเป็นคนทั่วไปที่ดูอยู่แล้วอยากจะแค่แวะมาที่คาเฟนี้อยู่ตรงพิกัดตรงไหนนะคะคุณครูตรงนี้
ตรงข้ามสวนบวกหาดนะคะ
อืมค่ะ
ง่ายสุดก็คือติดโรงพยาบาลสวนปรุงอะค่ะ
อา
ค่ะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาถึง Smile Lanna เนี่ยไม่ต้องออกไปกินข้าวที่ไหนเลยค่ะเมนูข้างหน้านี่เขาเรียกอะไรมีอะไรยังไงต้องถามอ้อยเลยเจ้าบ้านเจ้าบ้านอ้อยสวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าอะไรอ้อย
เขาเรียกว่าซุกี้ยูนานค่ะ
สุกี้ยูนาน
ก็คือซุกี้ยูนานของเราเนี่ยจะมีอยู่3ขนาด
อืม
ขนาดเล็กสำหรับแบบ2-4ท่านที่แบบว่าทานมาแบบว่าอยากมาเป็นคู่อยากทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็จะเป็นขนาดเล็ก
ก็เซตให้ได้หม้อเล็ก
ใช่ค่ะ
ถ้าหม้อกลางขึ้นมา
หม้อกลางก็จะประมาณ4-6ท่าน
อืม
ค่ะก็คือสำหรับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวแบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือ 4-6ท่านก็จะเป็นหม้อกลาง
อืม อ่า แต่ถ้าครอบครัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
สำหรับ สำหรับครอบครัวใหญ่ก็คือ6-10ท่านก็จะเป็นหม้อใหญ่เลย
อืม อันเนี้ยคือ6 ถึง 10
ใช่
ซึ่ง ใหญ่จริงๆค่ะจริงๆมันทั้งหมดมันมี10ชั้นถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะจะมี10 ชั้นอยู่ในหม้อนี้
อ่า
ก็คือการถ้าสมมติว่าเราจะสั่งเนี่ยค่ะต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่ามันจะต้องต้มแล้วก็ตุ๋นให้มันเปื่อยไว้ค่ะไว้แบบ3-4ชั่วโมงเลย
อ่า อืม อืม อืม
ค่ะ
เห็นบอกพี่การว่ามีไฮไลท์อยู่อย่างอันนู้นเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมข้างหน้า
อาใช่ อันนั้นจะเป็นผักน้ำค่ะผักน้ำเบตงก็คือผักน้ำเนี่ยมาจากเบตงแต่เอาไปปลูกที่บนดอย
อืม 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 โอ
ซึ่งผัก้น้ำเนี่ยจะออกได้เฉพาะที่เป็นแบบน้ำสะอาด
อ๋อ
น้ำไหลผ่าน
แต่น้ำจิ้มอร่อยมาก
อร่อยมาก
เนาะ
น้ำจิ้มก็เป็นสูตรเฉพาะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้น้ำจิ้มทั่วไปนะคะเป็นสูตรเฉพาะเลย
อืม ตอนนี้ที่พี่ถ้าพี่ชอบน้ำจิ้มเลยอ่ะอร่อยมาก ซึ่ง สุกี้มันต้องน้ำจิ้มด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะอ้อย
ราคาหม้อเล็กจะอยู่ที่1,300บาทค่ะ
อืม
แล้วก็หม้อกลาง1,800บาท
อืม
หม้อใหญ่สุดก็2,500บาทค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามา10คนแล้วกินผักเก่งๆผักเติมได้ไหมคะ
เติมได้ค่ะเติมได้ตลอดเลย
เนี่ย หยุมๆอย่างเงี้ยมาอีกได้เท่าที่อยากกินหรือไม่พออีกแบบมาหลายคนแล้วต้องการเพิ่มเติมเขาก็มีเม่นูที่แบบสั่งเพิ่มเติมได้เป็นเมนูยูนาน
ใช ใช่
อาทิเช่น
ขาหมูขาหมูยูนานไข่ม้วนทอดก็คือไข่ม้วนตัวเนี้ยค่ะจะเป็นทอด
อืม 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 อ่า
แล้วก็ จะเป็นไก่ดำผัดภูเขาไฟก็คือในเนี้ยก็จะมีไก่ดำเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้จะเป็นผัดภูเขาไฟเหมือนเป็นผัดพริกหม่าล่าเนาะ
อืมโห
ใช่ ก็จะเป็นผักน้ำผัดผักน้ำนี่คือ
อืม
นิยม
อืม
เพราะว่ามันอร่อยค่ะเวลาผัดแล้วมันจะอร่อย
อืม อืม
แล้วก็จะมีมันโถมันโถนี่สามารถแยกได้นึ่งหรือว่าทอดหรือว่าครึ่งๆก็ได้ค่ะ
อ่า ขอบคุณอ้อยมากค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นอีกโรงแรมหนึ่งในเชียงใหม่ค่ะที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาพักผ่อนกันเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่คอนเซปต์ของเจ้าของ owner เนี่ยที่อยากจะแชร์แบ่งปันความสุขรอยยิ้มให้กับทุกคนเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะอย่างเช่นใครจะคิดเนาะว่า ใจกลางเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะมีโรงแรมที่จัดสรรพื้นที่ที่เป็นนาข้าวเอาไว้ใจกลางเมือง ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าให้แขกได้เรียนรู้เรื่องวิธีการทำนา แล้วก็ตัวที่นี่เองเนี่ยเขาก็เหมือนอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ช่วยคนน่ะพูดง่ายๆให้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ดีมากๆค่ะ ในส่วนของห้องพักเนี่ยเขาจะแบบก็น่าพักนะ อันนี้เราว่าเพราะว่าโรงแรมสร้างช่วงก่อนโควิดปุ๊บเดียวเนาะแล้วก็เจอโควิดเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมใหม่อีกโรงแรมหนึ่งข้างในน่าพักมาก คือถ้าใครยึดเรื่อง location เป็นหลักพูดเลยว่าอันนี้เหมาะมากค่ะ มันใกล้กับทุกสิ่งเลย เรียกว่าใกล้ตลาดถนนคนเดินสนามบิน วัดวาอาราม คือตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ มาแล้วก็ขอให้ใช้บริการที่อันนี้นะคะ ลองไปชิมดูค่ะอะโวคาโดปั่นเนาะที่ Smile Lanna Coffee ค่ะ กาแฟก็ดี ปลูกเองหมดเลยอะโวคาโดกาแฟทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอยากให้ไปลองกันค่ะที่นี่ และอย่าลืมบอกนะคะว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ